ลปินจากนนท์ The Voice อีกหนึ่งรอบครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ เคยมั่นใจ ว่าฉันไม่เคยหวั่นไหวเรื่องเธอ เคยมั่นใจ ว่าลบเธอได้จากใจจริงๆ ต่อให้บังเอิญมายืนที่เดิม ที่ที่มีเราในวันเก่าๆก็ไม่หวั่น อะไร แต่ความจริงมันตอกช้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ เคยแน่ใจ ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งมากพอ เคยแน่ใจ ว่าฉันทำได้อย่างนั้นจริงๆ จะไม่มีวันที่เดินเข้าไป และไม่มีทางไปเป็นอย่างเก่าพูดไว้อยู่ ในใจ แต่ความจริงมันตอกย้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกคนนะครับผมนนทนนท์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ <laughs> ดีใจมากเลยครับวันนี้นะครับร้องได้ร้องมาด้วยกันนะครับ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยั เสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันเจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอถึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรัก เธอ ขอบคุณครับ
นนท์ The Voice โอ้โ
ว้า
สวัสดีครับ
วหนุ่ม
ห
สวัสดีครับ
หล่อในค่ำคืนนี้สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
ค่ะ
นี่ไม่ผมไม่กล้ายืนข้างน้องนนท์เลยครับ
ยืนได้ครับยืนได้ครับ
โอ้โหคนไรทั้งหล่อทั้งสูงขนาดนี้
กินอะไรมาคะเนี่ยสูงมากเลยทีเดียว
เป็นยังไงบ้างครับมาที่จังหวัดนครสวรรค์
ต้องบอกดีใจมากครับ แล้วก็เป็นเป็นงานหนึ่งที่เปิดประสบการณ์นนท์มากนะครับ
ครับ
Miss Grand นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็เมื่อกี้ก็เห็นด้านหลังแล้วสวยมากเลยนะ
นะ
อ่
ครับ
สวยทุก สิบสอง หมายเลขเลย
า
เออสวยมากเลยนะครับ
ขอเบอร์ไหมฮะ
อ๋อไม่ได้ขอเบอร์ครับผม
ทำไมพลาดอย่างนี้เล่าขอเบอร์
แต่วันนี้อาจจะมาขอมงแทนนะครับผม
นี่ อ่ะ
ก็ถ้าถ้าได้งานนี้ไปก็ครบ สิบแปดมงแล้วนะครับ
อ๋อโดนไปทุกเวทีเลย
เอาไม่เป็นมิจฉาชีพครับผม
เออ
เออ
เออเห็นทั้งสิบสองหมายเลขแล้ววันนี้จะต้องมีหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนของจังหวัดนครสวรรค์ด้วย
ใช่ครับ
ให้กำลังใจทั้งสิบสองหมายเลขหน่อยได้ไหมครับ
โอ้จริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นแทนมากๆนะครับเห็นหลายๆคนแบบว่า ตื่นเต้นกันอยู่หลังเวทีก็
ครับ
เอาว่าสู้ๆแล้วกันนะครับแล้วก็ทำให้เต็มที่ผมเชื่อว่าจริงๆผู้หญิงทุกคนเขามีเขามีมุมที่สวยงามของเขาอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ายิ่งเป็นธรรมชาติมากมันก็จะยิ่งเห็นความธรรมชาติตรงนั้นนะ
อืม ครับ อืม
ที่มันเป็นความสวยจริงๆอยู่ข้างในยังไงก็ไม่อยากให้ทุกคนกดดันมากก็เต็มที่นะครับผม
ครับ ครับแล้ววันนี้อยู่กับเราถึงตอนประกวดด้วยนะ
ครับ
ใช่
จะได้
ผม
ค่ะ
ร่วมเชียร์กันด้วยคุณยิปใจมีอะไรถามไหมครับ
โอ้ต้องถามหน่อยว่ามาจังหวัดนครสวรรค์บ่อยไหมคะนี่มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
อ๋อจริงๆเหรอครับได้มีโอกาสมาบ้างปะปายครับนครสวรรค์แต่อาจจะไม่ได้บ่อยมาก
อ๋อแต่ยังไม่เคยเดินแบบพรมแดงแบบนี้
ครับ
อ๋อผมแดงนี่จริงๆก็จะใช่ครับถือว่าเป็นครั้งแรกกับนครสวรรค์เลย
ใช่ไหม โอ้โหนะคะ
ครับ
ใช่
ก็เรียกว่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับเวทีครั้งนี้
ใช่ครับ ครับผม
ครับแล้ววันนี้ไม่พอนะครับนอกจากทางด้านหน้านี้ด้านข้าง
ค่ะ
อ่า
นี่ก็เป็นแฟนคลับด้วยใช่ไหมฮะอ้าวขอเสียงคนรักนนท์ The Voice แล้ว โอ้โห
อ๋อ
แฟนคลับเขาเหนียวแน่นจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้นำมาฝากกันสองเพลงเหลืออีกหนึ่งเพลงไม่ได้มาธรรมดา
ครับผม อ่าครับ
วันนี้เรานำความฝันคุณนนท์มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ด้วยครับผม
นั่นคือการร้องเพลงแล้วมีสาวๆรายล้อมข้างๆ
นั่นคือ
ครับผม
ถูกต้องนะคะสิบสองคนเลยนะ
เออ กดดันไปอีกครับ
นะ พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับพร้อมครับ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนนท์
โอเค
The Voice